กูควรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่ no no fake ไอสัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจนสไตล์กูแม่ง
ก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีเข้าไปขอ whitelist นะครับ อย่างแรกเรากดเข้าลิงก์ดิสมาแล้วใช่ไหมเราก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าร่วมเลยนะครับ เข้าร่วมเซิร์ฟ แล้วก็รอสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะเด้งหน้านี้มา จากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่กรอกข้อมูล whitelist อย่างแรกนะครับ ถ้าใครกรอกไม่เป็นสามารถเข้าไปดูในช่องพี่คนนี้หรือว่าช่องอื่นก็ได้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่วิธีเข้าเล่นนะครับ แล้วก็คัดลอกนี้มา พอคัดลอกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปกรอกในนี้เลยนะครับจำเป็นต้องเป็นตัวเกมที่สมัครก่อนนะครับ ก็คือสมัครแล้วนะครับ สมัครจนมันขึ้นหน้าขอ whitelist นะครับ แบบให้มาขอ whitelist ในดิสนะ แล้วเราค่อยไปขอนะ โอเค จากนั้นเราก็กรอกชื่อนามสกุลในเซิร์ฟเราไปเลยนะครับ โอเค ต้องเป็นชื่อ roleplay ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอายุชีวิตจริงนะครับ ก็ใส่อายุของเราไปเลยนะ ลิงก์เฟซก็ไปคัดลอกลิงก์เฟซเรามาเลยนะครับ กดคัดลอกลิงก์เฟซของทุกคนได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เอามาวางนะครับ ช่องทางการ stream นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องจำเป็นก็ได้นะครับ แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ แล้วก็รอเขาให้ whitelist นะครับ ถ้าเขาให้ whitelist แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะแท็กชื่อเรานะครับ แล้วก็บอกว่าให้ whitelist เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเห็นห้องอื่นๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ มาสอนแค่นี้แหละ